kaewbaiyaii กินอะไรวันนี้ และในหม้อนี้น่าจะเป็นจิ้มจุ่มที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะท้าดาเป็นยังไงคะไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ เราก็เพิ่งเคยเห็นที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันค่ะทุกคน น้ำซุปมาแบบเขียวแล้วก็ข้นมากๆนะคะ เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย น้องชื่อว่าหม้อจึ้งนะคะ จึ้งจริงๆค่ะทุกคนเป็นเมนูจิ้มจุ่มของร้านอารยาหมูกระทะนะคะ เราสั่งเป็นเซตหมูไปนะคะ ก็จะมีตัวหม้อจึ้งนะคะ แล้วก็มีหมูมาหนึ่งเซตแล้วก็มีผักค่ะ เมื่อแบบซุปเดือดๆนะคะ ก็เอาหมูลงไปแกว่งในหม้อเลยค่ะทุกคนแล้วก็อันนี้คือเขาบอกว่าไม่มีน้ำจิ้มนะคะ ให้กินแบบนี้เลย พอกินแล้วคือเข้าใจเลยค่ะว่ามันไม่ต้องมีน้ำจิ้มจริงๆค่ะทุกคนเพราะว่าซุปคือมันมีรสชาติของมันอยู่แล้วนะคะ คือรสชาติมันคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยทุกคนแต่มันไม่ใช่อ่ะอธิบายไม่ถูกคือมันหวานเปรี้ยวเผ็ดแบบครบรสค่ะนัวมากอร่อยแซ่บแล้วอันนี้คือทีเด็ดค่ะทุกคนเอาวุ้นเส้นลงไปลวกในซุปนะคะ กินแบบนี้ก็คืออร่อยมากแนะนำสุดๆคือเส้นมันเคลือบซุปอะทุกคนแล้วมันแซ่บอร่อย แล้วในเซตเขาก็จะมีน้ำเปล่ามาให้นะคะ ตอนแรกก็งงว่าให้มาทำไมก็คือให้มาเทค่ะ เพราะว่าเผื่อใครรู้สึกว่ามันข้นไปอยากเจือจางมันก็เทน้ำเปล่าลงไปเพิ่มได้นะ อันนี้เรากินเซตหมูนะคะ จะเป็นเซตละ สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ เมนูนี้คือแนะนำมากนะคะ แบบใหม่แบบสับแบบแซ่บมากๆค่ะ ที่อารยาหมูกระทะนะคะ